สวัสดีครับ ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็ผมจะพาทุกท่านชมกล้วยไม้ช้างนะครับ ช้างที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ กล้วยไม้ช้างที่ผมได้สั่งซื้อมานะครับ จากกับชาวบ้านที่เขาเข้าไปในป่านะครับ แล้วก็เอาออกมาขายนะครับ เพราะว่าในหมู่บ้านผมนะครับ ในป่านะครับ ก็ไม่มีกล้วยไม้ช้างนะครับ ก็เลยต้องสั่งซื้อจากหมู่บ้านอื่นนะครับ มารอบนี้นะครับ ไม่มีเป็นกอนะครับ แต่ต้นของเขาแต่ละต้นก็ใหญ่สมบูรณ์พอสมควรนะครับ นี่ครับดูสิครับ ต้นนี้ก็ใหญ่นะครับ ราคาทั้งหมดนี้นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ มีอยู่ทั้งหมดแปดกิโลกว่านะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ได้เป็นสิบสิบต้นเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เขาแถมกล้วยไม้พวกนี้มาให้ด้วยนะครับ นี่คือของแถมนะครับ นี่ครับ ส่วนกล้วยไม้พวกนี้นะครับ ก็ในป่าบ้านผมก็มีนะครับ แต่เขาก็แถมมาให้นะครับ น้ำใจของเขานะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปสั่งซื้อจาก Shopee อะไรต่างๆ นี้ก็ที่เขาใส่กระถางปลูกไว้นะครับ ก็ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบนะครับ ผมก็เคยซื้อมาแล้วนะครับ มารอบนี้ใบเขาเน่าไปหน่อยนะครับ บางต้นนะครับ เนื่องจากว่าเขาอยู่ในกล่องกระดาษนะครับ ร้อนนะครับ ก็เลยตัดทิ้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาใหม่ๆแบบนี้นะครับ ห้ามโดนน้ำโดนแดดนะครับ เราต้องไปผึ่งไว้ก่อนนะครับ ที่แห้งๆนะครับ ห้ามโดนแดดนะครับ แล้วก็ห้ามนำไปปลูกก่อนนะครับ ก็เอามาผึ่งไว้ก่อนประมาณสองวันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารดน้ำนะครับ แล้วก็โดนแสงเนี่ย เขาจะเผาเลยนะครับ เนื่องจากว่ากล้วยไม้อยู่ในกล่องมาหลายวันนะครับ อยู่ในกล่องกระดาษเนี่ยเขาจะน็อกนะครับ ต้องปรับสภาพก่อนนะครับ สภาพอากาศนะครับ ส่วนแผลที่เขาตัดทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เราก็ทาปูนแดงแบบนี้นะครับ เพื่อที่กันเชื้อราแล้วก็การเน่านะครับ แล้วเราก็เอาเชือกมัดลำต้นเขาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปห้อยไว้ใต้ต้นไม้นะครับ ใต้ต้นไม้ก็ได้นะครับ ถ้าเราเอาไปนำไปปลูกเลยนี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวใบเขาจะเน่าตายหมดนะครับ ช้างถ้าต้นใหญ่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ เวลาออกดอกเนี่ยเขาจะออก สามถึงสี่ ช่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงดีเนี่ย ออกดอกได้ถึงหกช่อนะครับ นี่ครับ กว่าจะโตมาได้เท่านี้ต้องใช้เวลานานหลายปีนะครับ ในบรรดากล้วยไม้นะครับ ผมเองก็ชอบกล้วยไม้ช้างมากเลยนะครับ เนื่องจากว่ากล้วยไม้ช้างเขามีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ แล้วก็ต้นใหญ่นะครับ ถ้าเราเลี้ยงดีต้นเขาใหญ่มากเลยนะครับ ก็ แค่ต้นของเขาก็สวยแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ อันนี้เราไปปลูกใส่กระถางหรือไปผูกมัดกับท่อนไม้หรือว่าต้นไม้ก็ได้นะครับ ต้องมีแสงแดดรำไรนะครับ ถ้าเรานำไปปลูกที่ที่ไม่ค่อยมีแสงแสงแดดเนี่ยใบเขาจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็ ออกดอกไม่ค่อยดีนะครับ เวลาออกดอกมาเนี่ย ต้องได้แสงแดดรำไรนะครับกล้วยไม้ช้าง ถ่ายมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ กล้วยไม้ช้างป่าธรรมชาติที่ได้สั่งซื้อนะครับ ราคาทั้งหมดเจ็ดร้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ คลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ